ไงครับวันนี้แอบไปเก็บเห็ดได้อะไรมามั่ง
ใช่บอกว่า
เห็ดผึ้ง
คุณนานาคนออกมาบอกก่อนเองว่าเวไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆก็วัน
แล้วก็เห็ด
เห็ดนางรม
เห็ดนางรม
ไปดูอะไรเงี้ย เวก็ถาม
วันนี้เอามาไม่เยอะ
ว่านี่อยู่สู้คนเดียวมาตลอดเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วแบบคุณเวย์ก็พูดทำนอง
เอามาทำอะไรกินครับ
ทำอะไร
ผัด ต้มยำ
โอเคครับน้ำหมากไหลแล้วครับ
พอมันเห็น statement มันก็เห็นว่ามันเป็นการแบบโยกเงิน
เห็ดน้ำผึ้ง
เพื่อไปทำธุรกิจหมุนเงินมันคือการหมุนเงินอะ
ถือต้น
อย่างเงี้ย
นานาก็บอกว่าคุณเวย์ก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ใช่
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปขยายผลต่อ ต้องไปขยายผลต่อ ตามรายงานของคาดว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าน่าจะเชิญมาให้ข้อมูล ไปย้อนไปดูตอนเช้าหน่อย
โอเค
ตำรวจปอสนะฮะกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจก็ไปที่บ้านพักของ ดีเจ